สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้รถเบื้องต้นของ HONDA CITY หนึ่งจุดห้า เอส ตัวนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของเปิดฝากระโปรงท้ายรถนะคะ จะเป็นในการเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ คันนี้เติม อี ยี่สิบ หรือ เก้าหนึ่ง นะคะ เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ตบขึ้นนะคะ แล้วก็ตบลงนะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ กระจกด้านหลังก็จะเป็นกระจกปรับแสงนะคะ เวลาจะจอดอย่าลืมใส่เกียร์ พี นะคะ แล้วก็อย่าลืมดึงเบรกมือให้ดีด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ จะเป็นในส่วนของกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะคะ กดสำหรับลดกระจกลงนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณมายุรีทิพย์สงฆ์นะคะ ที่เลือกใช้วางใจกับบริการ House of Car ของเราค่ะ